น้องฌอนเร็วๆ ทำไมไม่ไปสักที ลงไปข้างล่างได้แล้วลูก สายแล้ว ไปเร็ว ฌอน <laughs> น้องฌอน ไม่ต้องนอนแล้ว เร็ว มา ลุก ลุกเร็ว ลุกก่อน นะ ยังอีก ยังอีก พ่อไปทะเลนะ พ่อไปทะเลเลยนะ ไปไหมทะเลอ่ะ ไปทะเลไหม ไปว่ายน้ำไหม พ่อไปนะ ไปแล้ว เร็วๆ เร็ว ไป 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 เก็บ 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 เก็บที่นอน เก็บที่นอน เออ ไป ไป ไปเร็ว ไป ไป ไปทะเลไป มา ไปทะเล ทะเลกัน ไปทะเลกัน ยิ้ม ยิ้มสิ ยิ้ม เอ้ย ไป ลุกขึ้น